Did you know ไขปริศนาหน้าเลน สวัสดีทุกคน คลิปที่ผ่านมาเราก็ได้รู้จักกับเจ้าเหี้ยกันไปบ้างแล้วนะ วันนี้ก็เลยมีคนสงสัยเข้ามาว่าทำไมบางครั้งถึงใช้ชื่อของเขามาเป็นคำด่าทอด้วย วันนี้เรามาไขปริศนาเรื่องนี้กันจ้า
สวัสดีครับ พบกับพี่กิตอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาว่าทำไมถึงใช้คำว่าเหี้ยมาเป็นคำด่าทอกันด้วยนะครับซึ่งจริง ๆ แล้วคำว่าเหี้ยเนี่ยเป็นคำไทยแท้ที่มีมาแต่โบราณนะครับที่ใช้สำหรับเรียกชื่อสัตว์เลื้อยคลานนะครับแต่คนไทยเนี่ยมักใช้คำว่าเหี้ยเนี่ยมาเป็นคำด่าทอกันเองนะครับซึ่งสันนิษฐานว่าคนไทยเนี่ยไม่ชอบเหี้ยเนื่องจากว่าเป็นสัตว์ที่ชอบขโมยกินไก่นะครับหรือว่าขโมยกินเป็ดที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นอกจากนี้นะครับยังมีพฤติกรรมที่ชอบกินของเน่าเหม็นนะครับเลยถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่อัปมงคลนะครับรวมถึงนะครับรูปร่างลักษณะนะครับที่ค่อนข้างจะน่ารังเกียจในสายตาของคนส่วนใหญ่นะครับจึงกลายเป็นสัญลักษณ์หรือตัวแทนสิ่งที่ไม่ดีนะครับและใช้เป็นคำด่าทอในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับและต่อมานะครับจึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเจ้าสัตว์ชนิดนี้นะครับผมว่าตัวเงินตัวทองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแต่เหี้ยเนี่ยก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งที่อาจจะไม่คุ้นหูของใครหลายๆคนนะครับผมนั่นก็คือโคทาแต่ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นวรนุชนะครับเพื่อให้มีความไพเราะแล้วก็มีเสียงพ้องกับชื่อสกุลในภาษาอังกฤษนั่นก็คือวรณัทนั่นเองนะครับ
หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าชื่อเหี้ยหรือชื่อของตัวเงินตัวทอง มีความเป็นมาอย่างไร แต่ตัวเหี้ยก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่รอให้ทุกคนมาไขปริศนาไปพร้อมๆกัน และอย่าลืมนะว่าหากมีข้อสงสัยอื่นๆ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ Facebook ของศูนย์สิรินาถราชินีได้เลยนะ แล้วเราจะมาไขปริศนากันกับรายการ Did You Know ไขปริศนาหน้าเลนสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า